รวบสาวเจ้าเขียนข่าวเท็จปมไทยกัมพูชาสารภาพค่ะมีอคติส่วนตัวพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ได้จับกุมตัวนางสาวยาอายุ สามสิบสอง ปีค่ะผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นเนื่องจากนะคะผู้ต้องหารายนี้ค่ะได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก นะคะของตัวเองเกี่ยวกับปัญหาแนวชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาแล้วก็มีข้อความบางส่วนนะคะเป็นข้อมูลเท็จทำให้ประชาชนเกิดความหลงเชื่อตื่นตระหนกค่ะเช่นระบุข้อความนะคะว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนค่ะหรือสั่งให้อพยพประชาชนบริเวณชายแดนเป็นต้นจนทำให้มีผู้เล่นโซเชียลมีเดียหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างเป็นจำนวนมากค่ะพลตำรวจโทชัดปันธการได้กล่าวนะคะว่าตำรวจได้เข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหาภายในบ้านพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะจากการให้การของผู้ต้องหานะคะให้การยอมรับค่ะว่าทำไปเนี่ยเพราะว่ามีอคติส่วนตัวเกี่ยวกับกรณีพิพาทระหว่างชายแดนทั้งที่ไม่มีข้อเท็จจริงไม่มีเจตนาที่จะสร้างรายได้จากการโพสต์ทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ได้กล่าวนะคะว่าไม่มีเจตนาที่จะจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนค่ะผ่านทางโซเชียลมีเดียแต่ว่าตำรวจนะคะมีหน้าที่ในการปกป้องสังคมตรวจสอบข้อมูลที่อาจสร้างกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและก็ความมั่นคงของประเทศโดยเฉพาะนะคะเมื่อมีผู้ไม่ประสงค์ดีพยายามจะสร้างข่าวปลอมเพื่อบิดเบือนสร้างความเข้าใจผิดเป็นวงกว้างเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิประชาชนไม่ให้ตกเป็นผู้เสียหายค่ะ